สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม นะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวิชาว่ายน้ำก่อนที่เราจะปิดภาคเรียน แล้วไปเจอกันใหม่ในภาคเรียนที่สองสำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ และวันนี้นะครับในสัปดาห์สุดท้ายครูก็ จะมีทักษะ การเสริมสร้างสมรรถภาพนะครับ ของการว่ายน้ำในท่าฟรีสไตล์อ่าการเสริมสร้างสมรรถภาพก็คือการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพื่อที่เราจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ย แข็งแรงแล้วก็มีความพร้อมหรือว่ามีแรงมีกล้ามเนื้อในการว่ายน้ำในทักษะท่าฟรีสไตล์นะครับ ก็คือการเสริมสร้างสมรรถภาพ โดยการใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ที่บ้านก็คือการใช้ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำพลาสติกที่เติมน้ำเต็มแล้ว เราจะมาปฏิบัติโดยการหมุนแขน เพื่อ สร้างน้ำหนักในการหมุนนะครับ จะทำให้เรามีกล้ามเนื้อหัวไหล่เพิ่มมากขึ้น และมีพลังในการผลักน้ำในการลงน้ำนะครับ ส่วนก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมก็คือมาตรการของเราก็คือ การดูแลตัวเอง เรื่องการปิดแมสนะครับ หมั่นล้างมือพกสเปรย์แอลกอฮอล์ไปข้างนอก ไม่จำเป็นไม่ต้องจับอะไรเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปฟังความรู้นะครับ แล้วก็ไปดูตัวอย่างการปฏิบัติและการปฏิบัติแบบที่หนึ่งแบบที่สองในการเสริมสร้างสมรรถภาพในการว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์นะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ในวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเสริมสร้างสมรรถภาพนะครับในการว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์หรือว่าการสร้างกล้ามเนื้อให้กับหัวไหล่และแขนของเรานะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีกำลังหรือ มีพละกำลังนะครับนักเรียน ในการหมุนแขนหรือการผลักน้ำเนี่ยเพื่อให้ตัวเราไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ก่อนอื่นนะครับครูก็ให้นักเรียนดูคลิปทบทวนการว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์โดยว่ายให้แขนและขาสัมพันธ์กันนะครับ และในการฝึกการเสริมสร้างสมรรถภาพในการว่ายท่าฟรีสไตล์ในวันนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์หนึ่งอย่างก็คือขวดน้ำนะครับ ซึ่งเป็นขวดน้ำขวดเล็ก บรรจุน้ำให้เต็มขวดนะครับนักเรียน หรือนักเรียนจะสะดวกใช้อย่างอื่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาหนังสือหรือว่าสิ่งของที่นักเรียนหาได้รอบตัวนะครับ เพราะว่าครูจะกำหนดให้การหมุนแขนเนี่ยเราต้องใช้แรงเยอะมากยิ่งขึ้น โดยการที่เราจะต้องมีของที่มีน้ำหนักอยู่ในมือนั่นเองครับผม ต่อไปนะครับ เรามาทำท่าเตรียมเลย ท่าเตรียมของเราก็คือท่าจรวดนั่นเอง โดยยืดแขนตรงออกมา มือขวาทับมือซ้ายหรือมือซ้ายทับมือขวาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราหมุนมือซ้ายก่อน มือขวาต้องทับมือซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับ เราทำการหมุนแขน โดยที่หมุนไปด้านหลังให้นักเรียนสังเกตว่าทำไมครูถึงต้องงอข้อศอกกดมือเข้าหาลำตัว ก็เพราะว่าเราจะได้กดมวลน้ำผ่านลำตัวทำให้ตัวพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อเราหมุนแขนผ่านตัวแล้วให้นักเรียนสังเกตว่าแขนของครูนะครับ จะตรงแล้วผ่านตรงต้นขาหรือตรงกระเป๋ากางเกงของเรานั่นเอง แล้วผลักไปด้านหลังนะ อ่า ดูตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ต่อไปนะ เมื่อเราหมุนแขนนะครับ งอ งอแล้วก็ผลักนะครับ ยกกลับมาวางที่เดิม งอ ผลัก ยกกลับมาวางที่เดิม ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะฝึกโดยที่ยังไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ถือเป็นการทบทวนท่าทางนะครับ อ่ะ คราวนี้หลังจากที่นักเรียนได้เห็นด้านหน้าแล้ว เรามาดู มาดูด้านข้างกันบ้าง ดูด้านข้างนะครับ ในการหมุนนะครับ เราจะหมุนผ่านลำตัวแล้วยกมาวางที่เดิม หมุนผ่านลำตัว ยกมาวางที่เดิมนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่บิดหน้าหายใจ เพราะว่าทักษะนี้เป็นการเสริมสร้างสมรรถภาพหรือการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเอง คราวนี้นะครับ คราวนี้เรามีอุปกรณ์นั่นก็คือขวดน้ำนั่นเอง โดยขวดน้ำนะครับ ให้นักเรียนใช้ขวดเล็กหรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ส่วนครูครูจะใช้ขวดน้ำและเติมน้ำเต็มขวดเลยนะครับ ในการปฏิบัตินะครับ เราจะต้องทำท่าเตรียมก็คือท่าจรวด แต่คราวนี้จรวดเรามือจะชิดไม่ได้แล้ว เพราะว่าเรามีขวดน้ำอยู่ให้นักเรียนยื่นแขนออกมาในท่าซูเปอร์แมนนะครับ ให้ขวดน้ำอยู่ในแนวนอน หรืออุปกรณ์ที่นักเรียนถือเนี่ยอยู่ในแนวนอน ต่อมานะครับในการหมุนแขนเราก็จะหมุนแขนเหมือนเดิมโดยครูจะเริ่มหมุนจากข้างซ้ายกำอุปกรณ์ไว้ให้ดีนะครับเมื่อเราหมุนในทิศทางเดิมนะครับให้เราหมุนโดยผ่านต้นขานะครับคราวนี้เราไม่ต้องงอข้อศอกเข้าไปหาลำตัวแล้วเพราะว่าเราจะเวทเทรนนิ่งนะครับในการหมุนเราหมุนในลักษณะเดิมหมุนผ่านต้นขาไปด้านหลังแล้วยกกลับมาวางที่เดิมหมุนผ่านต้นขาไปข้างหลังยกกลับมาวางนะในการปฏิบัตินะครับให้นักเรียนฝึกครั้งละสิบรอบครั้งละสิบรอบนะครับในการฝึกนะครับถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราจะเมื่อยต้นแขนมากๆอ่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการฝึกของครูเลยครับคราวนี้เรามาก้มหน้านะครับหมุนผ่านนะครับยกกลับมาวางหมุนผ่านยกกลับมาวางถ้านักเรียนหมุนสักยี่สิบครั้งนะครับนักเรียนจะรู้สึกเลยว่าหัวไหล่ของเราเนี่ยได้ใช้แรงไปเยอะมากจะทำให้แขนของเราเมื่อยหรือล้านะครับคราวนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างในการหมุนนะครับข้อควรระวังก็คือนักเรียนจะต้องกะระยะนะครับในการหมุนไม่ให้อุปกรณ์ที่เราถือเนี่ยไปโดนต้นขานะครับเพราะว่าในการหมุนเนี่ยเราหมุนแล้วหมุนเร็วอาจจะทำให้เราเจ็บต้นขาได้นะเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งนักเรียนต้องระมัดระวังนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับก้มหน้าหมุนแขนก้มหน้าหมุนแขนนะครับนักเรียนลองฝึกเลยอ่ะแล้วก็มาถึงแบบทดสอบนะครับแบบทดสอบของเราในสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายนะครับอุปกรณ์เรานะเหมือนเดิมตามที่ดูในคลิปก็คืออุปกรณ์เราจะมีขวดน้ำสองขวดนะครับเพื่อเราจะมาใช้ในการสร้างน้ำหนักนะครับสร้างน้ำหนักในการหมุนแขนเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อตามที่เราได้ฝึกกันไปเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เราฝึกแบบ ไม่มีอุปกรณ์ใช่ไหม และมีอุปกรณ์คราวนี้ในแบบทดสอบการอัดคลิปเนี่ยครูจะให้นักเรียนนะครับ มีอุปกรณ์ก็คือขวดน้ำแบบใดก็ได้ขวดเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใครไม่มีขวดน้ำหรือไม่สะดวกที่จะใช้ขวดน้ำก็ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ ที่เราสามารถถือได้ถนัดมือนะครับ วิธีการปฏิบัตินะครับ ก็ให้นักเรียนหมุนแขนโดยถืออุปกรณ์หรือขวดน้ำของเราเนี่ยทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ สิบ แขนนะ โดยการหมุนนี้เราก็จะก้มหน้าเหมือนกับการว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์เลย เดี๋ยวครูจะปฏิบัติให้ดูหนึ่งรอบนะครับ ส่วนการส่งงานยังเหมือนเดิมก็คือส่งในกลุ่มไลน์ที่ครูได้ตั้งไว้ให้นักเรียนเข้ามาส่งในทุกๆครั้งนะครับ ก็คือนักเรียนบอกชื่อชั้นเลขที่ห้อง แล้วก็การเสริมสร้างสมรรถภาพ การว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์ หรือสั้นๆ การสร้างกล้ามเนื้อด้วยขวดน้ำก็ได้นะครับ การสร้างกล้ามเนื้อด้วยขวดน้ำอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ สิบ ครั้งนะ วิธีการปฏิบัติก็เหมือนเดิม ให้เราถือขวดน้ำหรืออุปกรณ์ยื่นไปข้างหน้านะครับ ยื่นไปข้างหน้าแบบนี้ ก้มหน้านะอ่ะเดี๋ยวครูจะทำด้านข้างให้ดู ก้มหน้า โดยเราจะหมุนทั้งหมด สิบ ครั้งอ่ะเริ่มครั้งที่หนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องบิดหน้าหายใจนะครับ ห้า หก แขนตรงก้มหน้าปกติ แปด เก้า สิบ นะครับ การถืออุปกรณ์หรือถือขวดน้ำเนี่ยจะมีความแตกต่างมากกว่าการปฏิบัติในท่ามือเปล่า เพราะว่าเราจะมีน้ำหนักนะครับ เราจะออกแรงมากขึ้น ฉะนั้นนักเรียนควรฝึกบ่อยๆนะครับ เพื่อจะได้เสริมสร้างกล้ามเนื้อเวลาเราอยู่ที่บ้านอ่ะอย่าลืมบอกชื่อชั้นเลขที่ห้อง การสร้างกล้ามเนื้อด้วยการถือขวดน้ำ การเสริมสร้างสมรรถภาพ ในท่าฟรีสไตล์ หรือว่าการว่ายน้ำด้วยการการเสริมสร้างด้วยการถือขวดน้ำนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ ในเทอมหน้าสำหรับเทอมนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ส่งงานก็ติดตามงานได้นะครับ รีบๆนะครับ เดี๋ยวครูจะได้นำคะแนนไปตัดเกรดให้พวกเราแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในเทอมหน้าสำหรับเทอมนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ